ครับกลับเข้ามาสู่ในช่วงที่หนึ่งของรายการครับในช่วงของเปิดประเด็นเปิดมุมมองครับซึ่งเรายังอยู่ในเรื่องราวของศาสตร์แห่งความสำเร็จนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันต่อเรื่องราวของความคิดริเริ่มและการเป็นผู้นำจะต้องเริ่มต้นอย่างไรนะครับแล้วทำแล้วเส้นทางไหนไหมหรือทฤษฎีไหนไหมมาเป็นเส้นทางลัดแล้วทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญซึ่งท่านนี้มีประสบการณ์ตรงแล้วก็มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เป็นอย่างดีด้วยครับผมขอต้อนรับท่านทัชกร ณชกรุตครับท่านดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์ของบริษัท GoCast Marketing จำกัดครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
เราพบกันเช่นเคยทุกๆครั้งนะครับกับรายการนี้นะฮะท่านครับถ้าเรามองภาพของความคิดริเริ่มและการเป็นผู้นำสองสองหัวข้อหรือสองเรื่องราวนี้
ครับ
การเป็นผู้นำที่ดีจะต้องมีเรื่องราวของของความคิดไหมฮะ
ความคิดนี่คือหัวใจหลักของมันอยู่แล้วฮะ
ครับ
ผู้บริหารหรือผู้ที่ประสบความสำเร็จนะจำเป็นต้องใช้ความคิดเป็นนักคิด
อืม
นะฮะและความคิดนั้นน่ะเวลาความคิดที่ไปก่อเกิดการกระทำ
ครับ
ไปเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะตรึกขึ้นมาเองได้ไหมเขาเรียกความคิดริเริ่ม
อืม อืม
ความคิดที่แบบว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาในสิ่งที่เราเจอหรือเราไปเจอคู่แข่งหรือไปเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆข้างนอกเนี่ย
อืม
เราสามารถที่มีตรึก
อืม
ความคิดที่เริ่มขึ้นมาก่อนคนอื่นเขา
ครับ
ที่จะเป็นผู้นำใน อุตสาหกรรม
ครับ
ในวงการธุรกิจไม่ว่าจะเป็นบิลเกต
ฮะ
เขาสร้าง Microsoft หนึ่งขึ้นมา
ฮะ
Windows หนึ่งขึ้นมาจนตรึกขึ้นมาเป็นริเริ่มขึ้นมากลายเป็น Windows สองเป็นเหนือคู่แข่งไป
อืม
ในท้องตลาดนี่คือความคิดริเริ่ม
แสดงว่าผู้นำที่ดีหรือผู้นำที่เก่งเนี่ยหยุดอยู่กับที่ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องคิดต่อยอดอย่างอย่างอย่างต่อเนื่อง
อ่ะคือดูสมัยก่อนเครื่องบินเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นเครื่องบินที่แบบโอ้โหไปถึงดวงจันทร์ไปแล้วถูกไหมฮะ
ครับครับ
สมัยก่อนนี่รถไฟฟ้าถ่านหินตอนนี้มันกลายเป็นรถไฟฟ้าความเร็วแบบโอ้โหแบบ สุดโลกแบบสุดยอดของโลกเลยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นยานยนต์
ครับ ฮะ อืม
สมัยก่อนนี่รถ เบนซ์รุ่นแรกนี่เรายังเห็นเหมือนสามล้อปั่นอยู่เลย
อืม
ถูกไหม
ครับ
ตอนนี้มันกลายเป็นโอ้โห Mercedes-Benz ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งความคิดริเริ่มเราหยุดอยู่กับที่ไม่ได้โลกมันหมุนไป
อืม ครับ
ดังนั้น ภาวะความเป็นผู้นำผู้นำหมายถึงว่าเรานำเขานะไม่ใช่ตาม
อืม
ผู้นำในที่นี้หมายถึงว่าเป็นผู้นำในบริษัทเป็นคนที่นำสูงสุด
อืม
นะครับหรือเป็นผู้นำที่ระดับโลกระดับประเทศหรือระดับองค์กร
ครับ
ไหนๆก็ตาม
แล้วต้องนำความคิดด้วยไหมฮะ
ความคิดนำความคิดครับก็คือเป็นผู้ที่ผมบอกแล้วไงศาสตร์ความสำเร็จมันมีทั้งหมดอย่างสิบหกข้อด้วยกัน
อืม ครับ
ศาสตร์ในนั้นมันมีจินตนาภาพมันเกี่ยวกับความคิดอยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมอยู่ในห้วงของความคิด
ฮะ
นะครับความคิดริเริ่มก็อยู่ในความคิดนะครับ
อืม
ตรึกขึ้นมา นะเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ในในในการตรึกขึ้นมาในความคิดของจิตใจนั้นน่ะมันจำเป็นต้องความคิดถูกต้องเที่ยงตรงด้วยที่หนึ่งในสิบหกข้อที่เราต้องคุยศาสตร์แห่งความสำเร็จกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นความคิดริเริ่มและการเป็นผู้นำเนี่ย มันสำคัญมันต้องมีองค์ประกอบเราจะเป็นผู้นำไม่มีใครวางแผนที่จะเป็นเบอร์สองหรอก วางแผนเป็นเบอร์หนึ่งทั้งนั้นแต่การวางแผนเป็นเบอร์หนึ่งนั้นคุณมีคุณสมบัติพอไหม
ครับ อืม
คุณมีคุณสมบัติที่จะมีความคิดริเริ่มเหมือนอย่างผมเนี่ยสร้างองค์กร
ครับ
องค์กรที่จะมีความคิดริเริ่มเนี่ยมันมีค่ามากนะ สมมุติว่าทีมงานเราเนี่ยเราสั่งงานอะไรต่างๆเรามีความคิดแล้วให้คนไปทำงานของเราได้
ครับ
เขาไม่ต้องคิดริเริ่ม แต่ใครก็ตามที่ผมวางไว้ให้แล้วเขามีความคิดริเริ่มแล้วเขาทำแทนผมได้โดยที่ผมไม่ต้องบอกโอ้คุณว่าผมจะให้เงินเดือนเขาไหมเขาเทียบชั้นตัวผมเลยนะ
ฮะ
อ่าถูกไหมถ้าเปรียบเทียบมองให้ภาพให้เห็นชัดๆว่าความคิดริเริ่มหรือการเป็นผู้นำที่มองภาพว่าคนนี้ฉายแววไม่ฉายแววยกตัวอย่างว่า
ครับ อืม
สมมติว่าคุณเป็นช่างเคราะห์ ช่างกลึงแล้วกัน
อืม
แล้วคุณมีคู่มืออยู่ ลูกมืออยู่คนหนึ่ง
ครับ
และคุณกำลังทำในเรื่องของการเชื่อมหรืออะไรต่างๆ
ครับ
แต่ไอ้คนที่นั่งอยู่นั้นเนี่ยนั่งดื้ออยู่โดยที่แบบพอคุณกำลังถึงเวลาที่คุณจะทำเสร็จแล้วคุณจะต้องเอาค้อนมาเคาะ
ครับ
อ่าให้เอาค้อนมาหน่อยสิ
อืม
เราต้องไปบอกเขาว่า
ฮะ
กับคนที่เรากำลังเชื่อมอยู่เนี่ย
ครับ
แล้วเขาจู่ๆเขาเขาเดินไปหยิบค้อนมาว่ารอเราว่าเราเชื่อมเสร็จแล้วต้องยื่นค้อนให้เรานี่คือความคิดริเริ่ม
อืม
ถ้าเขามีคุณสมบัติคุณแบบนี้คุณว่าเขาจะมีค่ากับเราไหม
ครับ
ไม่ว่าเราหยิบจับทำอะไรเขาเหมือนเลขาที่จะเออ คิดคิดก่อนเราคิดแทนเราว่าจะต้องมีเหมือนกับการประชุมการ
อืม
organizer หรืออะไรต่างๆต้องมีแบบนี้แบบนี้อันนี้คือความคิดริเริ่ม
งั้นแสดงว่าการที่เรามีลูกน้องหนึ่งคนนะครับแล้วคนนั้นเป็นคนที่มีความคิดและความคิดเขาก้าวไปไกลมันเลยทำให้เรามองภาพออกแล้วคนนี้จะต้องมาเป็นผู้นำในอนาคตอย่างแน่นอนเราสามารถจะมองหมากตรงนั้นออกเลยไหมครับ
ถ้าคุณสามารถว่าอยู่ในชั้นที่คุณมีองค์ประกอบของความคิดผู้นำที่มากกว่า
ครับ
คุณก็สามารถที่จะจูงคนคนนั้นเนี่ย
อืม
แล้วสนับสนุนเขาและทำให้เขาบรรลุความสำเร็จในชีวิตของเขาที่เขาต้องการอะไรเจตนาภาพที่เขาต้องการอะไรคุณสนับสนุนเขาในการที่จะเชื่อมโยง
อืม ครับ
มนุษย์ทั้งทั้งโลก คำว่าบารมีคุณเข้าใจไหมฮะเป็นการเอื้อ
ครับ
ธุรกิจเอื้อหนุนกัน
อืม
จนกลายเป็นเป็นผู้มีบารมีมากบารมีเป็นคนที่มีความเชื่อถือเพราะฉะนั้นถ้าเราแบ่งปันในเรื่องของความสำเร็จให้กับผู้คน
อืม
เราก็คือผู้นำความคิดริเริ่มและการเป็นผู้นำ
ครับ
คุณสามารถที่จะ จับจองกับคนที่มีคุณสมบัตินั้นที่ริเริ่มนั้นอยู่ในตัวของคุณมากมายไหมถ้าคุณมีมากมายไม่ว่าเครือข่ายไหนที่คุณจะก้าวเข้าไปคุณก็จะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นไอ้ความคิดริเริ่มและการเป็นผู้นำนี้มันจึงต้องมีภาพของความสำเร็จแล้วก็ตัวตนที่แบบเราต้องเข้าใจผู้คนด้วย เข้าใจจิตใจเราแล้วเข้าใจจิตใจผู้คนเดินเข้าไปในจิตใจเขา
อืม
แล้วรู้ว่าคนนี้มีคุณสมบัติอะไร
อื
คนคนนี้ตัวตนของเขามีคุณ
ม จุดที่เรามองเราต้องสังเกตยังไงครับ
สังเกตตัวตนเราก่อนครับ
อืม
เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ตัวตนเรา
อืม
และเป็นคนที่ยอมรับได้ว่าเฮ้ยกูโง่ว่ะ
อืม
โอ้โหแม่งกูทำอย่างนี้แม่งน่าอายชิบเองเลยยอมรับตัวตนไม่ใช่เป็นคนที่ผิดแล้วก็กูไม่ได้ผิดนะมึงอย่ามาโทษกูนะอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่ตัวตนแบบว่าการมองเห็นความจริงตัวตนนะครับเพราะฉะนั้นจิตใจเราต้องเที่ยงตรงครับเที่ยงตรงแล้วก็เป็นอะไรที่ถูกต้องเที่ยงตรงอย่างที่ผมบอกความคิดนั้นเราก็จะมองเห็นเขา
อืม
แล้วเราก็จะมองเห็นจิตใจเรา
ครับ
รู้ผิดรู้ถูกแยกแยะ แล้วเราก็มาอยู่ตรงสายกลาง
ฮะ ครับ
ถูกไหมและสามารถที่จะรู้แล้วก็คัดสรร
ฮะ
ผู้นำของเราได้
ครับ ท่านผู้ชมนี่คือเบื้องต้นเท่านั้นเอง การเปิดประเด็นเปิดมุมมองนะครับ ภาพกว้างๆของความคิดริเริ่มและการเป็นผู้นำซึ่งอยู่ในส่วนหนึ่งของศาสตร์แห่งความสำเร็จนะครับ ซึ่งช่วงต้นนี้ท่านอาจารย์ได้พูดคร่าวๆนะครับ ให้เราเห็นภาพแล้วว่าการที่จะเป็นผู้นำที่ดีจะต้องเป็นอย่างไร และการที่มีความคิดริเริ่มเป็นตัวแปรที่สำคัญสำหรับการที่จะต่อยอดตัวเราเองเป็นผู้นำจะต้องเป็นอย่างไร แต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อเรื่องของอาวุธความสำเร็จ ซึ่งอาวุธตรงนั้นจะมาใช้และจะสำเร็จอย่างไร อดใจรอสักครู่นิดเดียวครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนครับ